สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้รายวิชาเทคโนโลยีคุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกทำกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีชื่อกิจกรรมว่าก่อร่างสร้างบ้านครับ ซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยครับและสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับนักเรียนต้องจัดลำดับขั้นตอนในการทำงานได้ และสองนะครับนักเรียนต้องเปรียบเทียบผลจากการจัดลำดับขั้นตอนการทำงานแบบต่างๆได้ครับนักเรียนครับในครั้งที่แล้วคุณครูได้ให้กิจกรรมไปให้นักเรียนทำหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรมจัดของขึ้นรถไฟนักเรียนทำกันได้ไหมครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีแนวคำตอบมาให้นักเรียนได้ ชมกันนะครับซึ่งคำตอบแต่ละข้อนั้นก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบหรือว่าแนวคำตอบมาให้นักเรียนได้ชมกันก่อนครับ สำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับคุณครูกำหนดว่ามีกล่องขนาดใหญ่หนึ่งใบนะครับกล่องขนาดกลางหนึ่งใบและกล่องขนาดเล็กสองใบนะครับให้นักเรียนนำกล่องทั้งสี่ใบนี้ขึ้นโบกี้รถไฟทั้งสามโบกี้ครับ นักเรียนอาจจะมีหลายคำตอบนะครับตัวอย่างเช่น นำกล่องขนาดใหญ่ขึ้นโบกี้ที่หนึ่งครับ นำกล่องขนาดกลางขึ้นโบกี้ที่สองครับ แต่เรายังเห็นว่าโบกี้ที่สองยังมีพื้นที่ว่างเราสามารถนำกล่องขนาดเล็กขึ้นไปไว้ด้วยได้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นกล่องที่สี่นะครับกล่องสุดท้ายเราก็ไว้ในโบกี้ที่สามครับ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างครับ หรือถ้าใครนะครับตอบต่างจากคุณครูอย่างเช่น นำกล่องขนาดเล็กไปไว้ด้วยกันแบบนี้ ก็ถูกนะครับ หรือจะแบบนี้ ก็ถูกต้องครับ ท่านก็จะเห็นว่าข้อนี้สามารถตอบได้หลายแบบเลยนะครับ สำหรับข้อที่สองนะครับคุณครูกำหนดให้มีกล่องขนาดกลางสองใบนะครับกล่องขนาดใหญ่หนึ่งใบและกล่องขนาดเล็กสองใบนะครับให้นักเรียนช่วยกันจัดของขึ้นรถไฟให้คุณครูหน่อยนะครับ นักเรียนอาจจะเริ่มจากนำกล่องขนาดกลางนะครับใส่ในโบกี้ที่หนึ่งและโบกี้ที่สองครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นำกล่องขนาดใหญ่นะครับ ใส่ในโบกี้ที่สามครับเพราะเนื่องจากว่าโบกี้ที่หนึ่งและโบกี้ที่สอง น่าจะใส่ไม่จุนะครับ หลังจากนั้นก็จะเหลือกล่องขนาดเล็กสองใบนะครับ ซึ่งโบกี้ที่หนึ่งและโบกี้ที่สองก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่เราก็สามารถใส่ได้เลยครับ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับหรือถ้าใครมีคำตอบนอกเหนือจากนี้โดยการสลับตำแหน่งของโบกี้ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับคุณครูกำหนดให้มีกล่องขนาดกลางสามกล่องนะครับและกล่องขนาดเล็กสามกล่องนะครับให้นักเรียนช่วยคุณครูจัดของขึ้นรถไฟหน่อยครับ ซึ่งวิธีการจัดนะครับนักเรียนอาจจะนำกล่องขนาดกลาง นะครับขึ้นมาบนรถไฟก่อนนะครับโดยแบ่งโบกี้ละหนึ่งกล่องครับ หลังจากนั้นนะครับแต่ละโบกี้ก็จะ มีพื้นที่ว่างสำหรับวางกล่องขนาดเล็กอีกหนึ่งกล่องครับ หรือใครจะสลับนำกล่องขนาดเล็กขึ้นมาก่อนก็ไม่ผิดนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนสำหรับกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักเรียนทำกันถูกหรือเปล่าครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับกิจกรรมก็รอนักเรียนอยู่นะครับกับกิจกรรมที่มีชื่อว่าก่อร่างสร้างบ้านนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาฟังคำชี้แจงกิจกรรมก่อร่างสร้างบ้านกันนะครับ จากตัวต่อของบ้านแต่ละหลังต่อไปนี้นะครับให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่างเพื่อสร้างบ้านตามรูปที่กำหนดโดยตัวต่อแต่ละชิ้นจะไม่สามารถหมุนเปลี่ยนทิศทางได้นะครับนักเรียนฟังคำชี้แจงแล้วอาจจะงงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ นักเรียนครับก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมก่อร่างสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับคุณครูจะสมมุติว่ารูปด้านบนนะครับก็จะมีตัวต่อสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับให้นักเรียนนำตัวต่อเหล่านี้นะครับมาต่อให้เป็นรูปบ้านที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณครูจะนำตัวต่อสีเหลืองนะครับมาต่อ ด้านล่างของบ้านนะครับ ตามด้วยสีเขียวครับ หลังจากนั้นคุณครูจะเอาสีฟ้านะครับมาต่อด้านบนสีเหลืองกับสีเขียวครับ ตามด้วยด้านบนนะครับก็จะเป็นสีม่วงและสีส้ม เราก็จะสามารถใส่ตัวต่อได้พอดีเลยใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่งวิธีการนำตัวต่อมาใส่ในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองว่าเราจะทำยังไงได้อีกบ้างนะครับอันนี้คุณครูจะเริ่มจากการนำสีฟ้าลงมาก่อนครับ ตามด้วยสีเหลืองครับ และสีเขียวครับ ส่วนสีม่วงและสีส้มนะครับเราจะใส่ไว้ที่เดิมหรือจะสลับกันก็ได้นะครับ มาถึงวิธีที่สามนะครับวิธีนี้คุณครูก็จะเริ่มจากเอาสีเหลืองมาไว้ด้านใต้นะครับ และเอาสีม่วงมาไว้บนสีเหลืองครับ หลังจากนั้นก็เอาสีส้มมาไว้ด้านใต้คู่กับสีเหลืองนะครับ และเอาสีเขียวนะครับมาไว้บนสีส้มครับ และสุดท้ายก็จะเหลือสีฟ้านะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าโจทย์ข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้หลายแบบเลยทีเดียวนะครับจะตอบแบบไหนก็ไม่ผิดนะครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนถ้าอย่างนั้นให้นักเรียนนะครับเตรียมสมุด ขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อยนะครับ เขียนวันที่วันนี้ให้เรียบร้อยครับ เขียนหัวข้อว่ารายวิชาเทคโนโลยี เรื่องก่อร่างสร้างบ้านครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งและข้อสองนะครับโดยเว้นระยะห่างสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้เราวาดบ้านได้สะดวกครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนวาดบ้านสองหลังตามรูปเลยครับ และอย่าลืมเขียนชื่อใต้ผลงานของนักเรียนด้วยนะครับ ถ้าใครทำไม่ทันนะครับให้หยุดคลิปไว้ก่อนแต่ถ้าใครเสร็จแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนครับและนี่ก็คือโจทย์ข้อที่หนึ่งครับคุณครูกำหนดตัวต่อมาให้ห้าตัวนะครับให้นักเรียนนำตัวต่อทั้งห้านี้มาใส่ในช่องต่างๆของบ้านนักเรียนนะครับ นักเรียนจะได้สีแบบไหนลองระบายดูนะครับ สำหรับโจทย์ข้อที่สองนะครับก็คล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าสีส้มมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนักเรียนลองดูสิครับว่าจะเอาตัวต่อตัวไหนไปไว้ตรงไหนดีนะครับแล้วก็ระบายสีให้คุณครูเห็นด้วยครับ ถ้านักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง และให้คุณครูตรวจด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายวิชาเทคโนโลยีหมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีครับ